สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปช่อง TON MEE KIK นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง แอปของ Grab นะครับผมซึ่งแอปของ Grab เนี่ยพอแบบเป็นแอปที่ถูกกฎหมายแบบ รองรับจากกรมขนส่งแล้วนะครับผม เราจะสังเกตดูนะครับผมว่าช่วงหลังๆนะครับผม มันจะมีระเบียบมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็น ในการเปลี่ยนแปลงของแอปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องที่ว่า รับผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมซึ่งตอนนี้ วันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับผมก็คือวันที่17มกราคมนะครับปี67นะครับผมซึ่ง Grab นะครับผม มีเงื่อนไขสำหรับคนที่จะไปรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนะครับใครสามารถไปรับก็ได้นะครับผมที่ลงทะเบียนขับ Grab ไว้นะครับผม ก็คือไปเข้าคิวรับงานปกตินะครับผมซึ่งตั้งแต่วันที่17มกราคมปี67เป็นต้นไปนะครับผม เขาจะให้ไปรับได้เฉพาะกลุ่มนะครับผมที่เข้าไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ากลุ่มอะไรบ้างนะครับผมที่สามารถรับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผม เราไปดูกลุ่มแรกกันเลยนะครับผมแต่กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่ม Airport Champion รับงานก่อนใครเลยนะครับผมกลุ่ม Airport Champion เนี่ย แล้วเราจะเป็น Airport Champion ได้ยังไงต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ากลุ่ม Airport Champion นะมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง กลุ่ม Airport Champion นะครับผมเขาบอกว่าจะได้รับ 4 สิทธิ พิเศษเหนือใครนะครับผมเฉพาะกลุ่มที่ว่าลงทะเบียนเป็น Airport Champion นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือรับที่หนึ่งเลยก็คือก็บอกว่ารับได้ รวมสูงสุด 18,000 นะครับผมโอ้โหต่อสัปดาห์เลย และอินพิเศษสูงสุด 2,000 บาทต่อวันนี่ ก็บอกว่าได้เยอะมากเลยครับผม สิทธิที่2นะครับคนที่ลง ทะเบียนกับ Airport Champion นะครับผมคือรับงานที่สนามบินก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมก็คือรับได้งานได้อาจจะได้รับงานก่อนกลุ่มอื่นๆนะครับผมอันนี้เรามาพูดถึงงาน Airport Champion นะครับผม ส่วนที่3ที่จะได้ สิทธิพิเศษนะครับผมก็คือรับผู้โดยสารสนามบินเน้นๆเลยครับผมไม่ต้องตีรถเปล่ากลับเข้าสนามบินนะครับผม ก็คือเขาคัดงานสนามบินให้อย่างเดียวเลยนะครับผมเขาบอกว่างั้นนะครับผม ส่วนสิทธิพิเศษข้อที่4นะครับผมสำหรับกลุ่ม Airport Champion นะครับผมก็คือรับฟรีนะครับผมประกันเบาใจจาก Grab นะครับผมก็คือ เราไม่ต้องเสียประกันต่อวันนะครับผมเขาให้ประกันฟรีเลย เอาไปเลยฟรีไปเลย ปกติเราจะเสียประกันอะไรต่อวันประกันเบาใจวันละเท่าไหร่30กว่าบาทบ้างถ้าจะไม่ผิดหรือ27ประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เรามาพูดกันว่า คนที่จะได้ รับงาน Airport Champion เนี่ย จะลงทะเบียน เป็น Airport Champion เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเลยนะครับผมไปดูประเภทรถกันนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มที่1นะครับผมก็คือ กลุ่มที่จดทะเบียนเป็นรถยนต์สาธารณะแล้วนะครับผมกลุ่มนี้ถ้าเราไปทำใบขับขี่สาธารณะแล้วก็เราอัปเดตใบขับขี่สาธารณะเข้าไปในระบบของ Grab แล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็สามารถทะเบียนเป็น Airport Champion ได้นะครับผม ส่วนกลุ่มที่2ที่ จะลงทะเบียน Airport Champion ได้ก็คือกลุ่มที่มีคุณสมบัติพร้อมจด ทะเบียนรถรับจ้างผ่านแอปนะครับผม คุณที่มี รถที่มีคุณสมบัติ ครับและคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนต้องมีคะแนนดาว 4.7 ขึ้นไปนะครับผม ไอตัวเนี้ยเราได้จากไหนนะครับ 4.7 ขึ้นไปเนี่ยก็คือจากที่เราบริการลูกค้าของเราดีลูกค้าก็จะกด 5 ดาวตลอดเลยตึ้ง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 สมมุติถ้าเราบริการลูกค้าของเราไม่ดีลูกค้าไม่พอใจเขาก็กด 3 ดาว 4 ดาว 2 ดาวอะไรแบบเนี้ย ดาวเราของเราก็จะลดนะครับผมถ้าไม่ถึง 4.7 เนี่ยเราก็ไม่สามารถรับงานตัวนี้ได้นะครับผมก็ อยากให้ทุกคนบริการดีประทับใจ ไม่ได้เพื่อแก๊ปหรอกเพื่อตัวเราเองด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่2กันนะครับผมว่านอกจากกลุ่มแรกก็คือกลุ่มAirport Champion ใช่ไหมครับผมที่สามารถรับงานสนามบินสุวรรณภูมิได้ส่วนกลุ่มที่2นะครับผมก็คือ ผู้ที่มี ผู้ให้บริการรถยนต์ที่จด ทะเบียนเป็นรถสาธารณะแล้วนะครับผมเช่นรถแท็กซี่รถ ป้ายเขียว และรถป้ายขาวที่จดทะเบียน เป็นรถรับจ้างผ่านแอปนะครับผมก็แล้วก็รถที่อัปโหลดสติกเกอร์เข้าระบบแล้วนะครับผมก็คือง่ายๆก็คือรถแท็กซี่ที่ถูกตามกฎหมายนะครับผมก็คือรถป้ายเขียวที่อยู่ตามสนามบินนะครับผมแล้วก็ รถป้ายขาวที่ว่าไปจดทะเบียน รถรับจ้างผ่านแอปแล้วนะครับผมแล้วไม่ใช่จดอย่างเดียวนะครับผมต้องอัปโหลดเข้าไปในระบบด้วยนะครับผมถึงจะรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผมอันนี้ก็คือกลุ่มที่2นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่3กันนะครับผมว่ากลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะครับที่สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผมก็คือ กลุ่มที่พร้อม ที่จะจด ทะเบียนรถรับจ้างผ่านแอปนะครับผมเรายังไม่จดก็ยังสามารถรับได้แต่ว่ารถเราพร้อมนะมีคุณสมบัติที่จะจดรับจ้างได้นะครับผมก็คือ มีคุณสมบัติ ตามขนส่งนะครับผมที่จะเอามารับจ้าง ที่จะเอามาจดทะเบียนรับจ้างผ่านแอปได้นะครับผมเช่นก็คือรถไม่เกิน10 ปีอะไรแบบนี้ ที่มีคุณสมบัติตามขนส่งทางบกที่เขาแจ้งไว้นะครับผม โดยผู้ให้บริการมีใบขับขี่สาธารณะด้วยนะครับผมต้องมีใบขับขี่สาธารณะด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือหลักๆเลยก็ต้องมีใบขับขี่สาธารณะแล้วครับผมและก็ ต้องเป็นเจ้าของรถ เองนะครับผม ไปเอารถคนอื่นมาลงทะเบียนจะรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้นะครับผมก็คือต้องเป็นเจ้าของ เท่านั้นนะครับผมก็คือเช่นบางทีเราขับแก๊ปเนี่ยมันสามารถ เอารถคนอื่นมาสมัครขับแก๊ปได้ใช่ไหมผมใช่ไหมครับผม เราก็สามารถขับได้แล้วแหละครับผมแต่ว่า ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของนะเราไปรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกลุ่มที่3นะครับผม ส่วนกลุ่มที่4นะครับผม ก็คือกลุ่มที่ รับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิมาแล้วนะครับผมอย่างน้อย10รอบเขาจะดูตั้งแต่วันที่5ธันวาจนถึงวันที่5มกราเนี่ยครับผมในช่วงระหว่างวันเนี่ยถ้าเรารับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ10รอบแล้ว ได้10รอบแล้วเราไปต่อคิวรับมา10รอบแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิต่อไปนะครับผมนี่ก็คือกลุ่มที่4นะครับผม และก็เขาก็จะมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าทั้ง4กลุ่มที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะมีรถอยู่บาง ยี่ห้อบางรุ่นนะครับผมที่ไม่สามารถรับที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผม ยี่ห้อแรกเลยนะครับผมก็คือเขาบอกว่าเป็น Toyota Camry นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่สามารถรับงานได้นะครับผม อันที่2ก็คือ Toyota Commuter Isuzu Mu X นะครับผม และก็อีกอันหนึ่งก็คือก็บอกว่า BMW Series 7 นะครับผมและก็ รถเบนซ์นะครับ E-Class นะครับผมไม่สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าเพราะอะไรนะครับผม และเขาบอกว่าเงื่อนไขที่ผมพูดมาเนี่ย อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมแล้วแต่เราก็ต้องคอยติดตามข่าวกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแอปพวกเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างนู้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมข้อระเบียบเป็นกฎอะไรของเขาอะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่าเรา เข้าไปอยู่ในเงื่อนไขนี้หรือเปล่านะครับผม เราไปดูเปิดแอปเลยนะครับผมเปิดแอปแล้วก็ไปดูที่ตัวเลือกประเภทรับงานนะครับผมถ้าเรามีประเภทรับงานที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ย ขึ้นมาก็เราสามารถรับได้นะครับผมก็คือจัดแก๊ปวงเล็บนะครับ Airport แล้วก็ Grab Car วงเล็บ Airport แล้วก็ Grab Car Plus วงเล็บ Airport แล้วก็ Grab Van แล้วก็ Grab Taxi VIP นะครับผมถ้ามีตัวเลือกนี้มาใน ตัวเลือกรับงานของเรานะครับผมเราก็สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผม แล้วทีเนี้ย ทุกคนถามว่าเราไม่สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณเราไม่สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิได้ใช่ไหมครับผมและเราสามารถไปส่ง ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้หรือเปล่านะครับผมสามารถส่งได้นะครับผมเหมือนเช่นเราวิ่งอยู่ในเมืองเนี่ยเรารับงานอยู่ที่สมมติสยามมีงานเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ เราก็สามารถ ส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผม แต่ว่าเมื่อเราไปส่งแล้วเนี่ย เราไม่สามารถรับลูกค้าออกมาจาก สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี อะไรนะไม่มีคุณสมบัติที่สามารถรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ก็ผมแนะนำเลยนะครับผมคนที่ไม่มีคุณสมบัติที่รับงานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ถ้าใครขับแก๊ปอยู่แล้วก็ได้งานไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับลองสมัครแอปอื่นๆตั้งไว้นะครับผมเช่นบางทีเราขับแก๊ปไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เราไม่อยากตีรถเปล่าออกจากสนามบินนะครับผมเราก็สมัคร Bolt สมัคร InDriver สมัคร Robinhood สมัคร LINE MAN ไว้นะครับผมเพื่อเราเปิดงานพวกนี้เพื่อจะได้งานที่จากสนามบินสุวรรณภูมิ เข้ามาในตัวเมืองนะครับผมเราจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับผม บางคนก็สงสัยว่านะครับผมGrabCar Plus Airport เนี่ยมันคือรถอะไรวะ มันคือรถประเภทไหนวะ เดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะครับผมก็คือ รถ Grab SUV นะครับผมแล้วก็ Grab Car Premium นะครับผมก็คือ Grab Car Plus Report นะครับผมก็คือ Grab Car พวกนี้เขาจะเป็นโหมด Grab Car Plus Report นะครับผม ซึ่งหลังจากเนี้ย เราก็มาดูกันว่านะครับผมของ Grab จะมีอะไรมา เปลี่ยนแปลงอีกนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยวันที่ 17 วันที่ผมอัดคลิปนะครับผมอาจจะลงคลิปวันที่ 18 19 ของผมก็น่าจะอยู่ในประเภทรถที่ว่า มีใบขับขี่สาธารณะและก็พร้อมที่จะจด ทะเบียนรถรับจ้างผ่านแอปนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่จดนะครับผม แต่ว่าผมมีใบขับขี่สาธารณะแล้วและผมก็อัปโหลดไปแล้วมันก็จะอาจจะขึ้นมาให้นะครับผมว่าเรามี ประเภทอันนี้เข้ามาในแอปของเราแล้วพร้อมที่จะรับงานที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่มีใบขับขี่สาธารณะนะครับผมก็ผมว่าไปทำไว้ถ้าอยากจะยึดอาชีพขับรถรับจ้างผ่านแอปอยู่นี่นะครับผมต้องมีใบขับขี่สาธารณะเนี่ยมันมี มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนขับนะครับผมมีไว้ไม่เสียหายนะครับผมไปทำไว้ก็ดีนะครับผมสำหรับผมก็ ไปทำไว้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับทำใบขับขี่สาธารณะไว้แล้วนะครับผมลองกดเข้าไปที่ช่องผมดูนะครับผมแล้วก็ เข้าไปดูคลิปตามที่ผม อัดวิดีโอทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆทุกคนดูได้นะครับผม ซึ่งผมว่าอนาคตหา รับงานที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยผมว่าอนาคตไม่แน่เดี๋ยวก็จะอาจจะมาลงที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็นเฉพาะที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม สมมุติว่ากฎระเบียบที่ Grab ให้มานะครับผมสมมติถ้า Grab ให้เราไปทำอะไรเช่นทำใบขับขี่สาธารณะจดทะเบียนรับจ้างผ่านแอปเนี่ยถ้าเราไม่ติดปัญหาอะไรเราก็ไปทำไว้นะครับผมเพื่อผลประโยชน์ของคนขับเองนะครับผม เหมือนเขามี อะไรพิเศษมาให้แบบเนี้ยเราก็จะได้รับเช่น incentive พิเศษโบนัสพิเศษ ค่ารอบพิเศษอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีมาให้อยู่เรื่อยนะครับผมสำหรับแอปของ Grab นะครับผม แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือผมบอกให้เพื่อนๆไปจดทะเบียนรับจ้างผ่านแอปนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ไปจดนะครับผม <laughs> ก็ ยังลังเลใจอยู่ครับผม ต้องให้แอปบังคับ เต็มที่ก่อนนะครับผมถึงจะไปทำนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากจดนะครับผมก็คือ ที่ไม่อยากจดก็คือมีเหตุผลเรื่องประกันรถยนต์เท่านั้นนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้วันที่17ถ้าเพื่อนๆได้งานที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ใช้โหมดอันเนี้ย Grab Airport พวกนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมว่า มันดีอย่างไรได้โบนัสเพิ่มได้ค่ารอบดีมากหรือว่าได้ค่ารอบ เท่าเดิมน้อยลงไม่ต่างกับเมื่อก่อนอะไรก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Grab Airport ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค คนที่เข้ามาดูแล้วที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง กดอะไรมีอะไรก็กดให้หมดเลยครับผม ฝากด้วยนะครับผมช่วยกดหน่อยครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม